เขาเขาสูงแค่ร้อยยี่สิบ
ก็สูงแค่ร้อยยี่สิบ
เรื่อยช้าพี่เดี๋ยวเจ้านายเอามาอีกกระสอบหนึ่งตอนนี้ถึงไหนแล้วโทรถามเจ้านายดิ
โทรโทรโทร
ไปเอาของช้าจังเลย เออเวลาใช้อะไรช้าช้าเจ้านายเนี่ย
ป้ายยังอยู่เลยดู สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทฮะเราขายแค่สามร้อยเท่านั้น เสื้อกันหนาวเหมาะกับอากาศบ้านเราครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณตลาดกรีนวิลเลจรัชดานะ
วินเทจ
ก็เมื่อกี้พูดวินเทจวิลเลจ วันนี้ก็ต้องขอบคุณตลาดกรีนวิลเลจเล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 วิลเลจรัชดา คุยแต่กับแฟนโอ้ยเบื่อ
คนมีเขามีแฟน
เขามีแฟน
คนเราน่ะต้องรักแฟนเหมือนในฝุ่นเหมือนพวกข้าอิสระเห็นไหม
ใช่
ไปไหนมาไหนเขาก็พาแฟนเข้าไปด้วย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ได้ไงนั่นนั่นนั่น
เพราะเพิ่งพามาแล้วนั้นคนอื่นทั้งนั้นเลย
เหรอคนละคนเหรอ
คนละคน
ไอ้ฝุ่นข้าอิสระแล้วก็ไอ้โล่นะครับ
หน้า วันนี้เราทำอะไรเนี่ยอุ๊ยแบบพี่หล่อนะวันนี้ดูทรงผมพี่ดิ
ส่วนมีคนบอกเหมือนพี่ไหมไทย
แต่พี่หล่อกว่าไหมไทยนะ เราอยู่ไหนพี่ทิศ
เราอยู่รัชดา
เออเดอะสตรีทวันนี้ทำอะไร
เดอะสตรีท
ทำอะไร
มานั่งคุยกันมั้ง
ขายของไง
ใช่นี่
เออที่ที่เราโละของกันรอบนั้นอ่ะ
อ๋อก็มาขายอีก
ใช่
ก็จะได้เงินนี้จ๋าดูตลาดมันล้างล้าง
ได้ ไม่ได้ก็ซื้อเองไม่ได้ก็ซื้อเอง
แต่เสื้อผ้าวันนี้ดีนะ
เสื้อผ้าดีเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมีคนมาเรายังไม่ได้เซ็ตของมีคนยังไม่มา
นี่นี่นี่มีมีคนฝากผมจองละมีคนฝากผมจองละ
เขาเขาจองมากี่ตัว
มีอยู่บุรีรัมย์คุณกิษณาปทุมวันอ่าที่ผมที่ผมไม่นี่แล้วก็คุณน้อยนาน้อยนาจองกระเป๋าจองกระเป๋าเจ้านาย
กระเป๋าแบรนด์เนม
กระเป๋าแบรนด์เนม
คือเจ้านายขายเท่าไหร่บอกเขายัง
ผมยังไม่ได้บอกอย่าเพิ่งบอกผมจะไปบวกน้อยอยู่ จะบอกว่าคุณน้อยนาคุณกิษณาเขาจองเสื้อตัวที่ผมใส่แล้วแบบเจ้านายบอกโอ้โหใส่นั่นแหละเสื้อสีขาวตัวนั้นอ่ะ
ลุงยัดเข้าเหรอลุง
อืม เอานะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยฮะน้องพี่นี่เราให้มันถึง สองหมื่น sub ในช่อง
สองล้านเปล่า สองล้าน sub เปล่า
เขานอนน้อยอ่ะเดี๋ยวนี้
สองล้าน sub เออช่องไกลฮารุนะมีรายการเยอะแยะเลยใช่ครับอิสระทุกวันนี้ผมชอบนะผมชอบเขาไปดูมีมันจะมีคน
แต่หนูขำมากเลยนะเว้ย สลับทุกตำแหน่ง
ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมมันไม่
เอาเอาเอาตั้งร้านนะครับใครอยากซื้อเนาะ
เออ
ตั้งร้านตั้งร้าน
ตั้งร้านตั้งร้าน
ได้ใช้แล้วที่ออกกำลังกายมา
ห้าสิบ
คืออย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
ฮะ
ทำงานดิ
ป้ายป้ายแปะข้างหน้าหน่อยห้าสิบ
เอ้ายังไม่เห็นเลยเจ้านายทำอยู่นี่
ยัง
ยังยังไม่ช่วยกูอีก เอาไว้ตรงไหนเนี่ย
โอ้นี่อย่างนี้แหละเจ้านาย
คือเริ่มเสียดายของไหม
ไม่สวยพี่รู้
สวยปะซื้อไว้ห้าสิบบาทซื้อเอง ห้าสิบบาทมาพี่สแกน
ได้ สแกนเอาสแกนมาพี่ลูกประเดิม
ประเดิมแล้วนะ
คุณฮารุสุประกอบโอนเข้าบัญชีคุณฮารุสุประกอบ
อ๋อโอนไม่ได้โอนเข้าบัญชีตัวเอง
เออเข้าไปตัวเองก็
ได้เหรอ เฮ้ยแม่ขนมมาซื้อให้
ซื้ออะไรเนี่ย
อะไรคืออยากซื้อเสื้อตัวเอง
อะไรวะ ห้าสิบบาทเหรอ
เออ โอนตังแล้วหัวซื้อของให้อ่ะ ประเดิมให้แล้วนะจ๋า
ไม่มีตาลายครับพี่ได้แล้วห้าสิบบาทจากพี่ลูก
คือแบบ เอามาขายแล้วก็ซื้อกลับไปใหม่คืออะไรวะ
เอาแค่นี้เหรอคะ
เป็นสามร้อยบาทอ้ามาแล้วสามร้อยบาท
อันนี้สวยมากเลยนะ เฮ้ยอันนี้สวยนะ
เมื่อกี้มาเฮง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 
เฮ้ยอันนี้ห้าสิบอันนี้กูเอา
อะไร
อันนี้เอาเอง
มาขายของ
พี่ทีเขาให้มาขายไม่ได้มาให้มาหาซื้อเอง
เดี๋ยวให้ลูกค้ามาก่อน
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
เอามามา
เขาให้มามาขายของพี่เทน
เออไม่ได้ให้มาซื้อให้แฟนตัวเอง
ตังเยอะตังเยอะ
พี่ใส่แล้วสวยซื้อไปเลยพี่ซื้อไปเลย รวยรวย
โอ้
สามห้าศูนย์ไป
อ่ะ
ร้องไห้ไปด้วยวันนี้หมดแล้ว
ตอนนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนฮารุกำลังเสียดายของแล้วอยากซื้อทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม
พี่สาม
ลองใหม่อีกแล้วอ่ะคืออะไรวะ
วิ่งได้อยู่พี่รู้
เอ้าเฮ้ยซื้อเสร็จไปขอตังค์แล้วโอนไม่หน่อยสามร้อยค่ะ
ซื้อให้แล้วไงห้าสิบบาทแต่ว่าไอ้สามร้อยเนี่ยมันมากเลยสามร้อย
โอนให้โอนคืน
พี่รู้ได้เปล่าพี่รู้
ดูดิไม่เคยใส่ของจริงอ่ะ
เออพี่ซื้ออีกดิตัว
เพราะว่ากระดุมยังไม่ได้ ยังไม่ได้นั่นเลย
ตัวนี้นะซื้อไหม
ซื้อของตัวเองคืน
มาดูได้ครับผมเสื้อผ้าห้าสิบบาทร้อยบาทสามร้อยบาทตามกองเลยจ้า
ห้าสิบลูก ไปอันนี้ดีป่ะ
ไม่รู้น่ารัก
น่ารักใส่ไปออฟฟิศ
เอาซื้อกลับคืน
อ่ะโอเคโอเค
เขาโอนมาห้าสิบซื้อกลับไปสาม
ซื้ออีกแล้วเหรอ ซื้ออีกแล้ว
ซื้อไปทีนี้เจ้านายก็ไปใส่ตู้อีกปีหน้าเจ้านายก็เอากลับมาขาย
ทั้งหมดนี่คือเสื้อผ้าของพี่อนุคนเดียวนะครับ
อันนี้ยังไม่มี
เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้านะครับมาดูมาชมกันได้ครับ ได้แล้วพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เอเดนมาครับก็จะขายเอเดน พรุ่งนี้เราจะเอเดนมาขาย
พี่ทิศพรุ่งนี้ได้กี่บาท
ถุงนี้ได้อุ้ยอันนี้ได้พันแล้วอันนี้พี่พี่คนสวยเขาซื้อนี่
พันหนึ่งแล้วกลับบ้านเลยไหม
เออกลับแล้วได้ค่าที่ ได้ค่าที่แล้ววันนี้อันนี้เป็นกางเกงของพี่อารุนะฮะ
หนู
ใส่บ่อยเปล่า
เขาไม่ได้ใส่ด้วยบางตัวเขาไม่ได้ใส่เลย
คุณแม่ดูอันนี้
เพราะเขาซื้อมาเขาเขาสูงแค่ร้อยยี่สิบ
เขาสูงแค่ร้อยยี่สิบ
เขาซื้อมาเขาซื้อผิดไซส์
อย่าตัดออกนะอย่าตัดออกนะ
พี่พีชบูลลี่เจ้านาย
ก็ไม่อยู่ตอนนี้เรื่อยช้าพี่เดี๋ยวเจ้านายเอามาอีกกระสอบนึงตอนนี้ถึงไหนแล้วโทรถามเจ้านายดิ
โทรโทรโทร
ไปเอาของช้าจังเลยเออเวลาใช้อะไรช้าช้าเจ้านายเนี่ยเจ้านายครับไอเสื้อผ้าหมดแล้วจะเอามาด่วนแล้วเจ้านายถึงไหนแล้ว
ลงทางด่วนแล้ว
ลงทางด่วนแล้วใช่ไหมครับโอเคไอไอกองห้าสิบบาทหมดแล้วเจ้านายมาเสริมทัพด่วนเลยครับครับครับ
ฮัลโหลคุณแม่ดูอันนี้สวยมากพี่เขาไม่ได้ใช้เลยค่ะแต่ใบนี้ก็จะเป็นแบบถือน่ารักน่ารักของพี่อ้อน สองพันสี่ร้อย เดี๋ยวรอรับถุงผ้าแล้วเดี๋ยวซื้อต่ออีกเอ้าสแกนก่อนเลยให้พี่อ้อนสแกน
พี่อ้อนเป็นแฟนคลับด้วยป่ะครับ
เป็นแฟนคลับไงตามมาเนี่ยเฝ้าตั้งแต่ไปลื้อที่บ้านกันน่ะเฝ้าตั้งแต่วันนั้นน่ะ
พี่ลิศอันนี้แบบ
ว้ายอันนี้อันนี้ไม่จริงแล้ว
เลยเขาขายอยู่พี่พี่ซื้อแล้วขายต่อเอา
ไอ้มา
เอาแล้วของเงินสดค่ะไม่มีไม่มีติดค่ะ
เออเดี๋ยวกูไปให้เจ๊หักค่าตัวกูไปเลยไปไปอันนี้ห้าสิบใช่ไหม
ร้อยหนึ่ง
ทำได้อีกเนาะที่มันอยู่กองละห้าสิบไม่ใช่เหรออะไร
นี่อีกคนมารับกระเป๋าแบรนด์เนมเลยคุณโมเน่ที่คุณจองไว้ฮะ
ได้ใช้บ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ใช้เลยอันนี้เก็บมานานไม่ได้ใช้โอ้ไปแล้วเขามารับแล้วอันเนี้ย
เออวันนี้ขายของมีความสุขมากนะครับได้นั่งใกล้คนสวยสองคนเลย
ทีนี้เราไปอยู่ทางนู้นหนูจะล่อผู้ชายตรงนี้
ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยสามร้อยนะครับเออรู้งี้ขายถั่วที่นี่เดียว
อะไรนะ
พรุ่งนี้เอาถั่วมาขายที่นี่ช้าๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเจ้านายกำลังลง
ขายดีจริงเหรอ
จริง
มาก คนเยอะมาก
จริงเหรอ ตอนที่พี่ทีโทรมาหาพี่ฮะ
ตอนนั้นอะคือคนเยอะมาก
แล้วพี่บอกแกว่าเดี๋ยวนี้มันโทรมาเร่งอ่ะมันอำมันอำ
เอาถุงที่เราเทนู่น
ไม่เอาจริงๆกองฟีบแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
นั้นนั้นยกออกมาก่อนแล้วไปเอาถุง
ให้ยกไปเลยไหมล่ะยกไปดิ
เออเนี่ย เป็นโอ้ไกลเลย
ไกล
อุ้มดีๆนะ
เลือกดูเลยนะคะ
มาครับมามาใหม่
ๆนู่นนั่งอยู่
เชื่อยังไม่รู้
พี่อ้อมพี่อ้อมมือนึงแล้ว
ร้อนมากเลยอ่ะ
พี่รู้หาขอถ่ายรูปด้วยพี่เขาซื้อกระเป๋าไปแล้ว
ได้
โอ้
บอกไปห้าสิบละกัน
เออหนูเอากันไว้
บวกไปห้าสิบบ้าบอ
เอาไปไหนจ๊ะ
เหมือนแจกเลยห้าสิบบาท
กระเป๋าค่ะ
เขาอุดหนุนกันเองนี่ นี่คือช่างผม
ช่างผมของพวกเรา
ใช่
อันนี้จะเอาไปใส่อุปกรณ์ทำผมใช่ไหม
น่ารัก
มุดแต่ถุงแย่มากเลยถือไปเถอะ โอ้ด้านนี้แบบ happening มากเลยด้านนี้กำลังแบบมันมาก
พี่กายเหมือนมาสคอตร้านอ่ะ เสื้อมอห้อม
เสื้อมอ
เสื้อมอห้อมพี่เขาอยู่ไหน
เสื้อเสื้อโมฮัมกางเกงขาดตัวหนึ่งพี่เสื้อโมฮัมนี่อยู่นี่อยู่นี่ ร้อยห้าสิบ
อันนี้อะไรเนี่ยโอเค
ไม่เจอโอ้คุณครับนี่นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ได้ได้พรุ่งนี้เราจะขายเอเดนครับ โอเคครับเจอกันครับ
รู้สึกไงบ้างลุง
รู้สึกเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะ เอาเสื้อผ้าที่โรงเกลือมาขายแล้วบอกว่าของคุณกัน
เสื้อผู้ชายหมดแล้วเหรอ
ก็หมดแล้ว
เสื้อผ้าผู้ชายจะหมดแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีใครซื้อของเราแล้ว
แต่ว่าเงินเข้าบัญชีพี่ทิพย์หมดเลยนะพี่
อ้าวเหรอ เปลี่ยนเปลี่ยน คิว อาร์โค้ดแล้วเหรอ
สามร้อย
สแกนไม่ทันเดี๋ยว นี่ คิว อาร์โค้ดมันชื่อเจ้านาย เดี๋ยว นี่ตะกี้ไปสั่งเปลี่ยนใหม่อยู่
ของจัสพาวเมียกูซื้อมาทำไมเนี่ย
สองห้าสิบ
ราคาเต็มนะฮะป้ายยังอยู่เลยดู สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทฮะเราขายแค่สามร้อยเท่านั้น เสื้อกันหนาวเหมาะกับอากาศบ้านเราครับ
เฮ้ยอันนี้ซื้อดี
ซาร่าแมนครับ
ซาร่าแมน
ซาร่าครับ
สี่ห้าพัน
อันนี้ซื้อตอนที่พี่ตัวเล็กอยู่ ตอนนี้ยัดแขนไม่เข้า สามร้อยบาท
ใช่ครับ ใช่
เอาสามร้อยก็สามร้อย
ใครฝากเสื้อไว้อย่าลืมนะคะ
ตอนนี้คือหนูหนูลืมแล้วว่าของใครใช่ไหม
คนซื้อมาช่วยขายหน่อยไม่ทันแล้ว
ขอเนี้ยดมยาดมแป๊บ
เราไม่ได้ลงทุนซื้อหุ่นมาใส่เสื้อผ้าก็เลยเออใส่ให้ดู
แป๊บนึงครับหุ่นใส่ผิดด้านครับ
ใส่ผิดด้าน จริงเรื่องจริง
ใส่ผิดด้าน
สรุปนะของพี่อ้อนนะซื้อไป สี่พันเจ็ดร้อย บาท สีน้ำตาลก็สวยค่ะอ้าวขายของโห
วันนี้สนุกมากเลยนะพี่จ๋าเนาะ
วันนี้วันนี้แบบขายดีมาก ขายจนแบบนับตังค์ไม่ทันน่ะ
ต้องขอบคุณทุกคนเนาะที่
ใช่ขอบคุณทุกคนเลยที่แวะมาเนาะบางคนซื้อเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่
เงินอันนี้ถามเจ๊ก่อนเงินสดประมาณเท่าไหร่เจ๊
สดประมาณเท่าไหร่
พี่เจ๊
หมื่นหนึ่ง
ว้าวหมื่นหนึ่งอ้าวพี่รู้วันนี้โอนได้ประมาณเท่าไหร่คะพี่
อุ้ยอัปเดตล่าสุดไม่รู้เลยอะแต่ว่ามี
ห้าพันห้านะคะ
มีสี่หมื่นขึ้น
อันนี้ได้อีกห้าพันห้าค่ะ
หันไปหาผู้โชคดี
บอกเลยว่า
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วแบรนด์เนมอ่ะวันนี้นะพี่ทิศ
ครับ
มีอย่างน้อยมีห้าหมื่นอ่ะ
เฮ้ยซื้อหมวกหน่อยดิ
ซื้อเลย
อ้าวซื้อเลยเอาโอนโอน
กรุงศรีกรุงศรี
บ้านเปล่า
กสิกรเนี่ยเหรอ
อ๋อกสิกร
โปรปั๊มสิบเท่าค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
มันมีสแกน
อันนี้ของเจ้านาย
มอบหมวกให้ค่าอิสระ
เรียบร้อย
ห้าสิบบาทเรานี่สนุกมาก
ครับ
วันนี้
ก็ยังขายอีกสองวันยอดขายบอกเลยว่ามีห้าหมื่นขึ้นไปแน่นอนเพราะว่าเจ้านายคุณโอนประมาณสี่แล้วเงินสดอีกประมาณหมื่นนึง
แต่ว่าเสื้อผ้าแต่ว่าเสื้อผ้าหมดตู้เลยนะ
หมดตู้เลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณตลาดกรีนวิลเลจรัชดานะ
วินเทจ
ก็เมื่อกี้พูดวินเทจวิลเลจ วันนี้ก็ต้องขอบคุณตลาดกรีนวิลเลจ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 วิลเลจรัชดาโอ้ยพูดในแมสบอกวินเทจเออย้อนดู
ห้าร้อย
หยุดก่อนไม่ห้าร้อยให้ตบหัวทีนึงให้ตบหัวทีนึง วันนี้ต้องขอบคุณตลาดอะไร
กิน
กินวิลเลจ
วินเทจ
เอาวันนี้นะต้องขอบคุณตลาดกรีนวิลเลจ
วินเทจ วินเทจ
วันนี้ต้องขอบคุณตลาดกรีนวินเทจรัชดา ตลาดกินวินเทจรัชดา อยู่ที่เดอะสตรีทรัชดานะแบบใครอยากมาขายของนะที่นี่แบบค่าที่ไม่แพงเลยแล้วก็คนเยอะยังไงมาขายของได้กำไรแน่นอนมาลองดู
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกายฮารุด้วยนะครับ
วันนี้ได้เท่าไหร่
ห้าหมื่น
ไม่ไม่ตัวเองที่ขาย
ตัดราคาไปตัดราคาไปได้ที่ตัวเองเพิ่มราคาไปอ่ะ
ไม่ได้อะไรเลยนะอันนั้นเขาเป็นแฟนคลับฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วลาไปก่อนฝากติดตามน้องพี่นี่เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้กองอันนี้กองร้อย
สองร้อยสองร้อยสองร้อยเก็บแล้วสองร้อยเก็บแล้วห้าสิบ
อันนี้กองห้าสิบเหรอไม่ไม่ไม่ป้ายราคา
ยังยัง
เอาป้ายราคาแล้ว